สมาคมชี้แจงเหตุผลอำพร หญ้าผาไม่ได้บรรจุการไฟฟ้า สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ แหล่งข่าวจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่อำพร หญ้าผานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 ที่เพิ่งจบการแข่งขันที่อิตาลี ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้รับการบรรจุเข้าทำงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ที่ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยขณะที่เพื่อนนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนได้รับการบรรจุ โดยข้อเท็จจริงแล้วเรื่องของการสนับสนุนให้เข้าทำงานถือเป็นสวัสดิการของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลส่วนนี้ซึ่งจนถึงปัจจุบัน การสนับสนุนหรือดูแลของสมาคม ได้ให้นักกีฬาทีมชาติไทยก็ไม่เคยลดลงเลยนักกีฬารุ่นน้องทีมชาติรุ่นที่ถัดมาจากอำพร หญ้าผาต่างก็ได้รับการบรรจุให้เข้าทำงานด้วยกันแทบทั้งสิ้น ส่วนในรายการของอำพร หญ้าผาประเด็นที่ต้องย้อนกลับไปก็คือความสมัครใจของเจ้าตัวเองว่าแท้จริงแล้วเต็มใจหรือไม่สะดวกหรือไม่ที่จะให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยดูแล แท้จริงแล้วอาจจะเป็นความสบายใจหรือนักกีฬาเลือกเองแต่ถ้าถามทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยถึงการดูแลหรือให้ความช่วยเหลือนักกีฬาทีมชาติไทย ขอยืนยันว่าหน้าที่ตรงนี้ไม่เคยบกพร่องไม่เคยเลือกปฏิบัติให้ความเท่าเทียมหรือเสมอภาคกับทุกคน แต่งข่าวกล่าวนะครับอันนี้ก็ ต้องรอยืนยันจากทางสมาคมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดมีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ